โรปได้ออกแถลงการณ์นะคะระบุว่าจะยกเลิกข้อห้ามเจ้าหน้าที่พม่าบางคนเดินทางเข้ายุโรป และยกเลิกการอายัดทรัพย์ค่ะ โดยการผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรนี้มีผลกับรัฐมนตรี สี่ คนและผู้ช่วยรัฐมนตรี สิบแปด คนในรัฐบาลใหม่ของพม่า โดยเฉพาะรัฐมนตรีต่างประเทศซึ่งมีหน้าที่สำคัญในการเจรจากับชาติตะวันตก นอกจากนั้น อี ยู ยังอนุญาตให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของตะวันตกเดินทางไปพม่าได้ ซึ่งจะเปิดทางให้ผู้แทนจากยุโรปสามารถเข้าพบเจ้าหน้าที่ระดับสูงและบุคคลสำคัญของรัฐบาลพม่า การผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรนี้ก็เป็นครั้งแรกในรอบ สิบห้า ปีค่ะ หลังจาก อี ยู มีมติคว่ำบาตรรัฐบาลพม่าตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เพื่อกดดันกองทัพพม่าที่ปราบปรามการเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยของประชาชนนะคะ นายเดวิดลิปแมน เอกอัครราชทูต อี ยู ประจำพม่าให้เหตุผลว่าตัดสินใจผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรด้วยความหวังว่าพลเรือนจะมีบทบาทมากขึ้นในรัฐบาลพม่า หลังจากพม่าเปิดสภาใหม่ไปเมื่อไม่นานมานี้ อย่างไรก็ตามสหภาพยุโรปได้ขยายมาตรการคว่ำบาตรทางการค้าต่อพม่าออกไปอีกหนึ่งปี แล้วก็ยังคงสั่งห้ามการเดินทางของผู้นำระดับสูงของพม่า โดยอ้างว่าเพื่อกระตุ้นให้พม่าเปลี่ยนแปลงไปสู่ประชาธิปไตยมากขึ้นนะคะ พร้อมกับระบุระบุด้วยว่า อี ยู นั้นเต็มใจจะทบทวนมาตรการคว่ำบาตรถ้าหากพม่ามีพัฒนาการด้านประชาธิปไตย มาตรการคว่ำบาตรทางการค้าของชาติตะวันตกที่เป็นที่วิจารณ์นะคะว่าส่งผลกระทบต่อประชาชนชาวพม่ามากกว่าจะกดดันรัฐบาลพม่า แม้แต่นางองซานซูจีเองก็ยังเคยบอกว่าอาจช่วยโน้มน้าวให้นานาชาติยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรได้